ก็ออกครั้งที่แล้วนี่ถ้าเกิดทุกท่านมาก็จะเห็นว่ามีของรักกระบังมาแบ่งปันความรู้ไปแบ่งปันที่ต่างประเทศมาสองประเทศ แล้วกลับมาทำดุษฎีนิพนธ์จากการสำรวจพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เข้าร่วม อันนี้ก็กลายเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งว่าเราไม่ต้องการเห็นแค่งานลอยๆ แต่ให้ออกมาเป็นรูปธรรมที่สามารถใช้ได้จริงนะครับ ทุกท่านครับ เมื่อวานท่านมองยังไงครับ กับการอยู่ที่บ้าน กับการใช้ชีวิต กับการดำเนินชีวิต กับการทำงาน ทั้งเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะครับ และวันนี้แหละครับ อย่างเมื่อวานนี้ผมกลับจากนครราชสีมา กลับมาไปงานศพ แล้วก็เป็น เป็นคุณแม่ของเพื่อนที่สนิทมาก ยี่สิบเจ็ด ปี ตอนนี้ท่านเป็น เอช อาร์ Director ของบริษัทยักษ์ใหญ่เลย เงินเดือนตอนนั้นสมัยที่ผมทำงานด้วยกันเนี่ย เงินเดือนผมผมรับรายวัน แต่ตอนนี้เพื่อนผมคนนี้จบจากอเมริกามา รับเงินเดือนเดือนละสี่แสนกว่าบาท แต่ความเป็นมิตรภาพยังคงเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่เอาเรื่องของอดีตกับปัจจุบันมาผสมผสาน แล้วก็พยายามไปย้อนดูเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นนะครับ หลักสูตรที่ทางกรมอนามัยจัดเนี่ยผมดูว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากเลย เหมือนกับตอนที่ หลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นของวปอของเอ่อเอ่อพระปกเกล้านะครับ ดูแล้วน่าสนใจ นะครับ แล้วมันเป็นเรื่องการบูรณาการการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็เลยอยากจะเรียนทุกท่านว่าการทำงาน ผมมีรายการด้วย ผมมีสถาบันอยู่ประมาณ สี่ห้า สถาบัน คราวนี้เวลาทุกคนเท่ากันหมดเลย แต่ผมบริหารเวลา นะครับ เช้ามาทำภารกิจไปสี่เรื่องเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะขอทำภารกิจทั้งหมดที่เหลืออีกประมาณ แปด เรื่องให้จบ พรุ่งนี้ผมก็จะแปลงสภาพตัวเองใหม่ ไปเป็นนักเรียนเพื่อไปอบรมกับธรรมศาสตร์นิดนึง อยากรู้มากเลย เทรน เอช อาร์ สองพันสิบสี่ เนี่ยเหมือนที่ผมคิดไหม หมายถึงปีนี้งาน เอช อาร์ ทั้งหมดเนี่ยมันดีไหม ผมไปเอามาจากอเมริกาก็ชุดหนึ่ง เอามาจากต่างประเทศก็ชุดหนึ่ง แล้วผมก็แบ่งปันไปหลายเวทีแล้ว แต่ผมอยากจะดูมุมมองของคนคนนี้เขาเป็นยังไง แล้วภาคบ่ายผมก็จะมีการจัดตั้งสถาบันกวดวิชาเป็นภาษาอังกฤษ กับบุคคลต้นแบบที่ผมเคารพศรัทธาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือการวางวางแผนชีวิตไว้ ส่วนวันถัดไปผมวางแผนชีวิตก็คือหนึ่งต้องผันตัวเองไปเป็นที่ปรึกษา ผันตัวเองไปเป็นเอ่อเอ่อผู้รู้เรื่องสมอเรื่องเหล็กและเหล็กกล้า ทำเรื่องยุทธศาสตร์ให้กับบริษัทมหาชนบริษัทหนึ่ง เขา น่ารักมาก รู้จักกันโดยมิตรภาพ ผมบอกท่านผมไม่เป็นเรื่องนี้เลยนะ เขาบอกไม่เป็นไม่เป็นไรหรอก แต่ขอให้เป็นชื่ออาจารย์ภูชิตแล้วกัน อาจารย์ภูชิตจะเอาใครมาก็แล้วแต่เถอะ ยังไม่ทันทำงานนะโอนตังค์ให้ก่อนแล้ว ก็เลยเป็นเรื่องลำบากใจที่สุดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราหาคนไม่ดีไปทำงานจะเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรนี้ จะเป็นบริษัทแรกของของของประเทศไทยนะฮะที่ทำลิขสิทธิ์เรื่องนี้ นะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่ที่ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรนะครับ ก็เลยอยากจะกราบเรียนนะครับว่าที่ผมพูดเช่นนี้เนื่องจากหนึ่งผมทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่ทำหรือแบ่งปันความรู้กลับไปนะครับ อย่างวันนี้เหมือนกันฮะ ผมก็จะไปดูทบทวนสิ่งที่ผมแบ่งปันไปครั้งที่แล้วเป็นยังไง วันนี้ผมจะต้องตั้งหลักยังไง แล้ววันพรุ่งนี้ผมจะทำอะไรบ้าง เหมือนกันฮะ ทุกท่านมาวันนี้อยากให้ทุกท่าน ได้ความรู้กลับไปมากที่สุด แล้วก็อยากให้ทุกท่านลองประยุกต์กับเหตุการณ์เมื่อวานดูสิครับ มีอะไรบ้างที่เราทำแล้วไม่สำเร็จ มีอะไรบ้างที่ท่านยังติดยังขัดอยู่ ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องสังคมภายนอก แล้วมองแผนงานในอนาคตครับ ทราบว่ากรมอนามัยจะต้องไปดูงานที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ เดี๋ยวบอกพี่หมูว่าพี่หมูจะไปที่ไหน ถ้าเกิดไปซานฟรานซิสโกผมจะบอกให้ ไป แอล เอ ผมจะบอกให้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไปที่วอชิงตันนี่ ดี ซี ก็ไม่กล้าบอก มันอยู่คนละขั้วกันนะครับ คนละฝั่งกันที่จะรู้สึกหนาวหนาวมากเลยนะฮะ ตอนนี้เพื่อนผมเพิ่งกลับมาฮะ กลับมาจากอเมริกาได้วันที่ห้า ที่ซานฟรานก็ไม่หนาวเท่าไหร่ แต่อีกขั้วหนึ่งที่พี่หมูจะไปกับท่านจะไปเนี่ยนะครับ ติดลบ สี่สิบสอง องศานะครับ ก็ไม่ธรรมดา แต่ไปเดือนเดือนพฤษภาไม่ใช่เหรอครับ เมษาใช่ไหมโอ้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับกำลังดีเลยนะครับ ก็เลยกราบเรียนนะครับว่าก่อนจะไปก็เตรียมแผนงานดีๆนะนะครับ เอาละครับ ทุกท่านมองรูปนี้อย่างไรครับ ก็มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังครับ มองยังไงครับ บางท่านบอกว่ามองข้างหน้า มองตรงก็ได้ใช่ไหมครับนะครับ มองได้หมดเลยทุกมุม มองหันหลังก็ได้ ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือสมมุติว่าเมื่อกี้เราคุยกันว่าการทำงานสามวันเป็นแบบไหนเนี่ย หลายคนมีมิติไม่เหมือนกันเลย จากภาพภาพเดียวกัน บางคนบอกว่ายังไงครับ เขาบอกว่าแวบแรกที่คุณได้เห็นนะฮะ ตั้งใจดูภาพให้ดีนะครับ ถ้าคุณเห็นหน้าด้านข้าง คุณใช้สมองซีกซ้าย เป็นคนใช้ความคิดมีเหตุมีผล ถ้าคุณเห็นหน้าตาตรง คุณใช้สมองด้านขวา คุณเป็นคนมีความสร้างสรรค์ทางศิลป์ แต่ความหมายผมไม่ใช่เรื่องนั้น ความหมายผมคือตัวนี้คือโจทย์ของทุกท่าน อย่างเช่นของกรมอนามัยที่เป็นข้าราชการชั้นดีของสังคมไทยเนี่ย รับใช้ประชาชนในเรื่องโรคระบาด ภาคเอกชนก็เหมือนกัน มีวิสัยทัศน์ มีพันธกิจ มีเป้าประสงค์ มีแผนงาน ถูกต้องไหมครับ มันอยู่ที่มุมมองที่ท่านจะต้องมอง และมุมมองเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันสามารถตกผลึกวิเคราะห์ได้หมดเลยนะครับ ว่าคุณจะมองรูปแบบไหนอย่างไรกับสถานการณ์ณขณะนี้นะครับ แล้วสิ่งพวกนี้เองเนี่ยนะครับ มันก็เป็นมุมมุมหนึ่งนะครับ คุณอินทิราคานธีก็ได้คุยแล้วแบ่งปันไว้เยอะ ผมเอาเรื่องนี้มาฉายสองครั้งแล้ว มีอยู่สองประเภทนะครับ ที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ คือคนที่ลงมือทำกับคนที่คอยเอาหน้า มีสองแบบ แต่เขาบอกว่าจงพยายามเป็นคนที่ลงมือทำเพราะคู่แข่งนั้นมีน้อยกว่า จริงไหม อย่าคิดว่าข้าราชการนี่นะครับ จะอยู่อย่างยั่งยืนถาวรนะครับ ขออนุญาตนะฮะ เพราะตอนนี้ เอ อี ซี เริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราอาจจะต้องมีประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาได้นะ นะครับ แล้วสาขาวิชาชีพของทุกท่านเนี่ย เป็นสาขาอะไรครับ ระบบสาธารณสุขใช่ไหมครับ แพทย์พยาบาลทันตะตรงเลย เป๊ะเลย ถูกไหมครับ ทางภาคเอกชนครับ ตรงไหมครับ วิศวกรตรงไหมฮะ บัญชีตรงไหมครับ ตรงเป๊ะเลย อันนี้แปดสาขาอาชีพ เป็นสาขาที่เก้าก็คือเรื่องการท่องเที่ยวตรงเป๊ะเลย บางส่วน เห็นไหมครับ ที่บอกตอนนี้เองเราจะนิ่งนอนใจนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ปรับไม่เปลี่ยน ไม่มีมุมมองที่เป็นบวก หรือไม่มีมุมมองที่มีความสร้างสรรค์ หรือคิดใหม่ๆเนี่ย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะต้องมาแซงพวกเราทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เขาบอกฮะ มนุษย์หลายมีหลายรูปแบบ นะครับ อย่างสไตล์แบบธรรมดาอย่างผมเป็นก็มี สไตล์ประเภทไม่เคยผิดพลาดเลยมีไหมฮะในการทำงานมีเยอะเหมือนกันนะครับ บางคนก็ไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำไป หรืออีกแบบนึงก็คือผิดพลาดตลอดเวลาหรือแบบไม่ทำอะไรสักอย่าง นะครับ ในกรอบความสุขแปดด้าน โอกาสแห่งความสุขเนี่ยเขามีการบริหารจัดการ generation ของคนนะ อย่างเช่น รุ่นพี่หมูรุ่นผมเนี่ยอาจจะเป็น เกือบ baby boom แล้วนะพี่ ไม่ใช่ X กับ Y ด้วย พี่สุจินด้วย พี่สุจินน่าจะเป็นประมาณ X ได้ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดอีกประมาณ สอง ปีเนี่ย สามสิบเอ็ด ธันวาปี ห้าแปด เกิดขึ้น นะครับ ข้าราชการไทยเราเนี่ยก็ต้องมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไปสัมผัสไปดูวิธีการไปศึกษาวัฒนธรรมองค์กร ไปศึกษาประเพณีการปฏิบัติของสิบประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วย สิ่งพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะมีมนุษย์พันธุ์ใหม่เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วเรื่องพวกนี้ต้องพูดเพราะว่าหนึ่งท่านจะต้องมีเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร ผู้ใต้บังคับบัญชา อย่างผมเองเนี่ยผมมีธุรกิจ ผมมีคนต่างด้าวมาทำงานกับผม นะครับ ผมมีธุรกิจเอาซอร์สอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็ประมาณหลายพันคน หนึ่งก็คือต้องได้ภาษา นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกนะครับว่ามันมีสาเหตุอะไรยังไงบ้างนะครับ คือต้องบอกนะครับว่าเรื่องพวกนี้เองมันมีความสัมฤทธิ์ผลหลากหลาย บิลเกตที่พูดไว้เยอะ